อ่ะโอเคเอาเริ่มละเริ่มละ
เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ
เออเริ่มละ
ตาโตะ
เอาดิเอามีแนะนำรายการดิ
ก็วันนี้เราจะมาดูไอ้ซับกับไอ้ป้องฆ่ากันนะไม่แต่ฆ่ากันแล้วฆ่ากันในนี้แหละ แม่งฆ่าที่ไหนไม่เป็น แม่งโอ้ยชาตินี้ตายเมื่อไหร่วะเนี่ยแม่ง
มา เอามีหลบไป
โอ้ยจะตายแล้ววะอะไรวะโอ้ยตายแล้วจังวะ
เอามี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่ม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 
เฮ้ย เอาไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค
เริ่มละ เริ่มละ เอานะฮะ เอามีมึงไม่พากหน่อยเหรอวะ
เดี๋ยวดิมันกระตุกอ่ะไม่รู้เรื่องมึนเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วแมงมุมมาจากไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
เอาแล้วครับซับราดน้ำแล้ว
อ้าวโอ้ ซับท่าจะไม่ไหวนะครับเมื่อกี้เดินชนต้นกระบองเพชรไปแล้วครับแม่งเอาชนอีกแล้วครับโอ้โหชนอีกแล้วครับแม่งชนมันเหลือเกินครับ
อ๋อ เอาละครับวิชาเทน้ำทิ้งนะฮะ
วิชาเทน้ำทิ้ง
มึงเป็นคาแม็ก
เทน้ำทิ้งพอครับโอ้โห เขาพยายามเข้าไปอย่างสุดใจความสามารถครับโดนยิงๆอยู่ครับโดนยิงๆครับ
กูจะบอกว่าประตูบ้านตูไม่ได้มีไว้ทำอะไรเลย
โอ้
ป้อง
ตอนนี้ป้องครับกำลังหาทางออกจากบ้านตัวเองครับหาไม่เจอครับแม่
<laughs>
งหาไม่เจอทำเองหาไม่เจอเองโอ้แม่งควายไปเกินโอ้โอ้อ้าวเอ้ยซับร้อนแรงครับซับร้อนแรง
เอาฟันกันผ่านรูแล้ว นะครับเดี๋ยวซับใช้วิชาไต่น้ำตกนะครับ
ซับร้อนแรง อ๋อ ชาไต่น้ำตก
เป็นโปเกมอนเลยไงวะ
<laughs> คล้ายๆคล้ายๆไฟ
เอาไม่อย่าบังอย่าดันดิวะ
โอ้
เอาแล้ว
ซอมบี้มาจากไหนเนี่ย
เอาป้องซุ่มยิงแล้วนะครับ
เอาไอ้ซับ เรามาดูซับจะหนียังไงครับซับจะสู้ยังไงครับ นี่มึงเล่นซ่อนแอบกันหรือไงเนี่ยไม่ยิงกันสักที ซับเริ่มได้แผลครับ ซับมีแผล
จริงจริงบ้านไอ้ป้องมีทางเข้าสองทางนะเนี่ย
ซับมีแผลนะครับซับ
อุ้ยอ๋อบ้าบอ
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ซับเสียเปรียบซับเสียเปรียบ
ป้อง ทะลวงด้านหลังครับป้องบุกทะลวงด้านหลังครับโอ้
โอ้ป้องชนะแล้ว
ป้องชนะไปแล้วโอ้ โอ้
<laughs>
หาป่า
การชนะครั้งนี้
ไม่เป็น
เหตุจากการที่ป้องตุ๋ยหลังตับครับ
ทำให้OnlyZenรู้ว่าประตูนี้ไม่ใช่ประตูหลังใบป้อง
แล้ว
แล้วก็เสือกจะเข้าแต่ประตูนี้นะ
เอาละเอาละเอาละเอาคืน
เอาคืนครับ อ้าวป้องตายแล้วครับ